สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นปันผลนะคะ คือหลายคนเห็นตัวเลขปันผลสูงๆ นี่อาจจะตาลุกวาวเลย แต่คำถามคือ ไอ้ตัวเลขอัตราปันผลตอบแทนสูงๆ หรือ dividend yield เนี่ย มันใช่คำตอบสุดท้ายจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันมีอะไรที่เราต้องดูให้ลึกกว่านั้นอีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ มาดูกันว่ามีมิติไหนที่เราอาจจะมองข้ามไปบ้างนะคะ เริ่มง่าย ๆ เลย เห็นหุ้นปันผลเยอะ จ่ายดี ซื้อเลยดีไหม
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ก่อนจะตอบเนี่ย เราอาจจะต้องรู้จักอัตราส่วนสำคัญสำคัญสัก สอง ตัวก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยก็คืออัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ dividend yield ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะคำนวณง่ายๆ ก็คือเอาเงินปันผลต่อหุ้น มาหารด้วยราคาหุ้น อย่างเช่นเอ่อหุ้น Lockheed Martin นะคะ แอล เอ็ม ที เนี่ย ราคา สี่ร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ เขาจ่ายปันผล สิบสองจุดเก้า ดอลลาร์ dividend yield ก็คือ สิบสองจุดเก้า หาร สี่ร้อยหกสิบสาม ก็จะได้ประมาณสัก สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ ซึ่งถ้าบริษัทจ่ายปันผลเพิ่ม ยิวมันก็สูงขึ้น อันนี้ตรงไปตรงมา แต่จุดที่น่าสนใจคือ ถ้าปันผลเท่าเดิม แต่ราคาหุ้นมันตกลงมาเยอะๆ เนี่ย ยิวมันก็จะดูสูงขึ้นได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อจริงด้วยค่ะ แสดงว่ายิวสูงๆ อาจจะไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป
ใช่ครับ อันนี้ต้องระวังเลย ถ้ายิวมันสูงปรี๊ดเพราะราคาหุ้นดิ่งลงเนี่ย มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเอ่อตลาดอาจจะกังวลเรื่องพื้นฐานหรืออนาคตของบริษัทหรือเปล่า คือการได้ปันผลสูงอย่างเดียว มันอาจจะไม่คุ้มกับมูลค่าหุ้นที่เราเสียไปก็ได้นะครับ ต้องดูที่มาที่ไปด้วย
เข้าใจเลยค่ะ ต้องดูไส้ในด้วยไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่เป็นตัวเลขยิวสวยๆ เนาะ โอเคค่ะ อัตราส่วนตัวที่ สอง ที่สำคัญ คือ อัตราการจ่ายเงินปันผลหรือ payout ratio อันนี้คำนวณจากเงินปันผล หารด้วยกำไรสุทธิ มันจะบอกเราว่าบริษัทเนี่ยเอากำไรที่ทำได้มาจ่ายคืนผู้ถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างโคคาโคล่าหรือ เค โอ จ่ายปันผล หนึ่งจุดเก้าสามแปด ดอลลาร์ จากกำไรต่อหุ้น สองจุดห้าศูนย์สาม ดอลลาร์ Payout ratio ก็ปาเข้าไปประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วกำไรสุทธิเนี่ย ไม่ว่าจะเก็บไว้ในบริษัท หรือจ่ายออกมาเป็นปันผล มันก็เป็นของผู้ถือหุ้นอยู่แล้วนะครับ Payout ratio สูง ๆ เนี่ย ก็อาจจะดีในแง่ที่ผู้ถือหุ้นได้เงินสดกลับมาเยอะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะหมายถึงว่าบริษัทเหลือเงินไปลงทุนต่อน้อยลง โอกาสเติบโตในอนาคตก็อาจจะลดลงตามไปด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเอ่อธรรมชาติของธุรกิจด้วย บริษัทที่ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วก็มักจะจ่าย payout ratio สูงกว่า บริษัทที่ยังอยู่ในช่วงเติบโต ต้องการเงินไปขยายกิจการครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาดูข้อดีที่ทำให้คนชอบหุ้นปันผลกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อแรกเลยที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก็คือ มันสร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมอได้ เหมือนเป็น passive income หรือเออบางคนก็เรียกว่าเป็นเงินเดือนจากพอร์ตอะไรอย่างนี้ โดยที่เราไม่ต้องขายหุ้นออกมา ข้อ สอง การที่บริษัทจ่ายปันผลได้เรื่อยๆ สม่ำเสมอเนี่ย มันก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า เออ ผู้บริหารเขามั่นใจในกระแสเงินสดระยะยาวของบริษัทนะ มีความแข็งแกร่งทางการเงิน
ครับ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณความมั่นใจอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อ สาม ช่วยสร้างวินัยการลงทุนได้ดีเลยนะคะ บางคนได้ปันผลมาปุ๊บ ก็เอาไปซื้อหุ้นตัวเดิมเพิ่มหรือ ดี ซี เอ ต่อไปเลย เงินมันก็จะได้ทำงานต่อยอดไปเรื่อยๆ ข้อสุดท้าย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกนิดหนึ่ง คือปันผลมันให้ความรู้สึกที่แน่นอนกว่าราคาหุ้นที่ผันผวน อย่าง พี เอ็น จี เนี่ย จ่ายปันผลต่อเนื่องมาเป็นร้อยปีเลยนะคะ ร้อยสามสิบสี่ ปี คือแม้ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นขึ้นลงลงยังไง ผู้ถือหุ้น พี เอ็น จี ก็ยังอุ่นใจว่า เออ เดี๋ยวก็มีเงินปันผลเข้ามา
ครับ ความสม่ำเสมอแบบ พี เอ็น จี เนี่ยแหละครับ ที่เป็นจุดดึงดูดสำคัญเลย โดยเฉพาะกับนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคง หรืออาจจะวางแผนใช้กระแสเงินสดหลังเกษียณ แล้วก็บางทีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ มันก็อาจจะส่งผลให้ราคาหุ้นผันผวนน้อยกว่าหุ้นที่ไม่จ่ายปันผลในบางช่วงด้วยนะครับ
ฟังดูดีเลยนะคะ แต่ว่าเหรียญมันก็มีสองด้านเสมอเนอะ มันก็มีข้อควรพิจารณาหรือมุมที่เราอาจจะมองข้ามไปเหมือนกัน ข้อแรกเลยซึ่งสำคัญมากคือ เงินปันผลเนี่ยมันไม่ใช่เงินฟรีที่งอกออกมาจากอากาศนะคะ เวลาบริษัทประกาศจ่ายปันผล พอถึงวันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี หรือ X dividend เนี่ย ราคาหุ้นมันมักจะปรับตัวลดลงมา ด้วยมูลค่าที่ใกล้เคียงกับเงินปันผลที่จ่ายออกไปเลย สมมุติหุ้นราคา ยี่สิบห้า บาท ประกาศจ่ายปันผล ห้า บาท พอถึงวัน เอ็กซ์ ดี ราคาเปิดมันก็จะเหลือประมาณ ยี่สิบ บาทถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย
เราได้เงินสดเข้าบัญชี ห้า บาทก็จริง แต่ราคาหุ้นในพอร์ตมันก็ลดลงไป ห้า บาทเหมือนกัน สรุปคือมูลค่าพอร์ตโดยรวมเราจริง ๆ แล้วมันเท่าเดิมเลยนะคะ ก่อนหักภาษี
อือหือ จุดนี้สำคัญมากครับ มันเหมือนกับว่าบริษัทแค่คืนส่วนหนึ่งของเงินทุนของเราออกมา ไม่ใช่ผลตอบแทนที่สร้างเพิ่มจากเงินทุนทั้งหมด เหมือนกำไรเวลาเราขายหุ้นหรือ capital gain อันเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากๆครับ ว่าปันผลคือเงินได้เปล่า
จริงค่ะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีเลย อีกประเด็นคือเรื่องภาษีค่ะ อันนี้ก็ซ้ำซ้อนนิดหน่อย คือกำไรที่บริษัททำได้เนี่ย มันเสียภาษีนิติบุคคลไปรอบนึงแล้ว พอจ่ายออกมาเป็นปันผลให้เราที่เป็นผู้ถือหุ้น เราก็ยังต้องโดนหักภาษีณที่จ่ายอีกรอบหนึ่ง อย่างหุ้นไทยก็ สิบเปอร์เซ็นต์หุ้นสหรัฐตามข้อมูลก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
ครับ เหมือนโดนเก็บภาษีสองต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการจำกัดตัวเองอยู่แค่หุ้นปันผล มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสลงทุนในหุ้นกลุ่มเติบโต หรือ growth stocks ที่เขาอาจจะไม่จ่ายปันผลเลย แต่คนเน้นเอากำไรทั้งหมดไปลงทุนต่อ เพื่อสร้างการเติบโตมากๆในอนาคต อย่างพวก Amazon หรือ Netflix สมัยก่อนนู้น
ครับ อันนี้คือเรื่องค่าเสียโอกาสหรือ opportunity cost เลย การที่เราโฟกัสแต่ปันผลที่จับต้องได้วันนี้ มันอาจจะทำให้เรามองข้ามผลตอบแทนรวม หรือ total return ซึ่งมันรวมการเติบโตของราคาหุ้นได้ด้วย ซึ่งในระยะยาวมากๆ เนี่ย หุ้น growth ที่ไม่จ่ายปันผลเลย อาจจะให้ total return สูงกว่าหุ้นปันผลมากๆ ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือ เราควบคุมจังหวะการรับเงินไม่ได้ค่ะ บริษัทเขาจะเป็นคนกำหนดเองว่าจะจ่ายปันผลเมื่อไหรปีละกี่ครั้ง ซึ่งมันต่างจากการที่เราถือหุ้นเติบโต แล้วเราอยากใช้เงินเมื่อไหร่ เราก็เลือกจังหวะขายหุ้นส่วนหนึ่งออกมาเองได้ ถ้าหุ้นมีกำไรนะคะ
ครับ เลือกเวลาไม่ได้
สรุปแล้วนะคะ หุ้นปันผลเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่เอ่อต้องการกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอ ต้องการความแน่นอนระดับหนึ่ง แล้วก็ยอมรับข้อจำกัดต่างๆ ที่เราคุยกันไปได้ แต่ภาพเป้าหมายหลักคือการสร้างความมั่งคั่งให้พอร์ตเติบโตสูงสุดในระยะยาว การไม่จำกัดตัวเองอยู่แค่หุ้นปันผล แล้วเปิดใจมองหาโอกาสลงทุนอื่น ๆ ด้วย อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าก็ได้ค่ะ สุดท้ายมันก็อยู่ที่เป้าหมาย แล้วก็สไตล์การลงทุนของแต่ละคนจริง ๆ เนาะ
ครับผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ ไหมครับ คือกลยุทธ์ยอดนิยมอย่างหนึ่งคือการเอาเงินปันผลที่ได้ไปลงทุนต่อ หรือ reinvest ใช่ไหมครับ เพื่อให้มันทบต้นไปเรื่อย ๆ ทีนี้ลองเปรียบเทียบดูเล่น ๆ ว่าระหว่างการรอรับปันผลตามรอบที่บริษัทกำหนด ซึ่งเราอาจจะเสียเปรียบเรื่องจังหวะเวลา และก็อาจจะโดนหักภาษีหน้าที่จ่ายไปส่วนหนึ่งด้วย กับอีกแบบหนึ่งคือเราถือหุ้นเติบโตที่ไม่จ่ายปันผล แล้วเราเลือกขายหุ้นออกมาบางส่วนเอง ตามจังหวะที่เราคิดว่าเหมาะสม ทั้งเรื่องตลาดและเรื่องภาษี เพื่อเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุนต่อเหมือนกัน แบบไหนมันน่าจะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้มีประสิทธิภาพมากกว่ากันแน่ อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ชวนคิดต่อจริง ๆ ว่าวิธีไหนมันจะ work กว่ากันในระยะยาวนะคะ ต้องกลับไปทำการบ้านต่อเลยค่ะ